ตั้งแต่ช่วงต้นว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีพี่น้องประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาของตัวเองกันบ้างแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ได้มีการเปิดในเรื่องของกิจกรรมการรณรงค์ป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงของเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็วันป้องกันอุบัติเหตุอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จังหวัดอุทัยธานีครับ ที่บริเวณลานวัดสังกัดรัตนคีรี อำเภอเมืองอุทัยธานี นายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงของเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายจามรเหล่าเมือง หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุทัยธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจภาคเอกชน ประชาชน และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม
ทั้งนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีได้อ่านสารนายกรัฐมนตรีเนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะและร่วมรับมอบน้ำดื่มและกาแฟจากหน่วยงานต่างๆเพื่อนำไปมอบให้ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามจุดตรวจจุดบริการต่างๆในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะจากนั้นนะคะได้ชมการจำลองเหตุการณ์ให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ประสบอุบัติเหตุและการดับเพลิงกรณีรถชนแล้วเกิดไฟลุกไหม้รวมทั้งเยี่ยมชมนิทรรศการวันป้องกันอุบัติภัยจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะในการนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการเนี่ยผู้ว่าราชการก็ได้ร่วมขบวนรถนะคะรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยไปตามถนนเส้นต่างๆในเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีค่ะเพื่อรณรงค์กระตุ้นเตือนปลุกจิตสำนึกประชาชนให้มีความตระหนักระมัดระวังป้องกันอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะภายใต้คำขวัญที่ว่าชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุค่ะ
ครับผมก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ
นี่ ค่ะ
จะสัญจรไปไหนมาไหนเนี่ยอย่างวันนี้เองเนี่ยมีข่าวใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุทางถนนนะฮะในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์อำเภอไผ่สาลีนะฮะก็เป็นรถที่จะเดินทางกลับบ้านนี่แหละครับ
ค่ะ อื ม
ประสานงากันก็ไม่มีคนเสียชีวิตนะครับ แก่ก็ได้รับบาดเจ็บกันอย่างไรท่านผู้ชมสามารถไปตรวจสอบรายชื่อผู้ได้รับบาดเจ็บได้นะครับ
อืม
ทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุรายแรกๆเลยในช่วงของเทศกาลปีใหม่ในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
อย่างไรจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมให้ดีก่อนนะครับ ที่สำคัญเมาไม่ขับนะฮะ อันนี้ห้ามเลยนะฮะ เพราะว่าอุบัติเหตุทางถนนส่วนใหญ่นะตอนนี้เองเนี่ยเกิดจากการดื่มสุราแล้วก็ขับรถนะครับ เป็นอันตรายมากๆ ไม่เพียงแค่ตัวท่านเอง แต่เพื่อนร่วมมนุษย์ท่านก็เป็นอันตรายด้วยนะครับ ป้องกันอุบัติเหตุกันครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ